พบกับคลิปใหม่ทุกวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์ตาม LINE @thaifranchise รวยกระจายแน่นอน 5 สิ่งต้องรู้ก่อนลงทุนแฟรนไชส์ในวัยเกษียณให้ปัง เชื่อกันหรือไม่ว่าในทุกวันนี้กลุ่มคนใกล้วัยเกษียณอายุจากการทำงานคือก่อน 60 ปี เริ่มหันมาสนใจและนิยมซื้อธุรกิจแฟรนไชส์กันมากขึ้น เพราะกลุ่มคนเหล่านี้มีพลังงานในการทำงานที่เหลือเฟือ และยังมีเงินเก็บจากการทำงานที่ยาวนาน จึงทำให้หลายๆ คนอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเพื่อสร้างรายได้ต่อไปหลังเกษียณ หรือบางคนก็อยากจะทำงานต่อไปเพื่อคลายเหงา สำหรับในสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของธุรกิจแฟรนไชส์หลายๆคนเข้าสู่วงการแฟรนไชส์ในช่วงอายุเกษียณไปแล้ว หรือเพิ่งเริ่มธุรกิจของตัวเอง อย่างเช่นเรย์คอกวัย 50 ปี ที่ได้ก่อตั้งแมคโดนัลด์และผู้พันแซนเดอร์ในวัย 65 ปีทำธุรกิจไก่ทอด KFC แล้วคุณรู้กันหรือไม่ว่าเหตุผลที่คนใกล้เกษียณนั้นหันมาเข้าสู่วงการแฟรนไชส์โดยเฉพาะกลุ่มคนที่อายุ 55 ปีกว่าๆก็เพราะกลุ่มคนเหล่านี้มีประสบการณ์และมีเงินทุนสูง ถือได้ว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีของระบบแฟรนไชส์วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com จะขอมาแนะนำข้อคิดและสิ่งที่ต้องรู้ให้กับกลุ่มคนใกล้เกษียณ หากต้องการซื้อแฟรนไชส์ไปประกอบธุรกิจเป็นของตัวเอง เพื่อเป็นการสร้างรายได้ต่อเนื่องจากหลังเกษียณ หรือเพื่อแก้เหงาและเป็นงานอดิเรกอีกด้วย 1. เข้าใจข้อปฏิบัติของแฟรนไชส์ซี ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องเข้าใจว่าในแต่ละวันจะต้องทำงานอะไรบ้าง เพราะการเป็นแฟรนไชส์ซีนั้นจะนำเสนอสินค้าและบริการให้กับลูกค้าน้อยกว่าการทำธุรกิจของตัวเอง เพราะว่ามีระบบมาช่วยสร้างแบรนด์ทำการตลาดให้แฟรนไชส์ซี แต่การเป็นแฟรนไชส์ซีจะเน้นการทำงานในหน้าที่อื่นๆด้วย อย่าลืมว่าแต่ก่อนเราเคยเป็นลูกจ้าง มีเจ้านาย แต่ถ้าเป็นแฟรนไชส์ซีต้องกลายมาเป็นนายตัวเอง และลูกน้องในเวลาเดียวกัน เราต้องรู้สึกสบายใจกับหน้าที่และตำแหน่งนี้ด้วย 2. ต้องทำงานหลากหลายหน้าที่ หลังจากการเป็นพนักงานบริษัทมาหลายปี อาจจะทำให้คุ้นเคยกับการแบ่งงานกันทำ ถ้าเป็นแฟรนไชส์ซีแล้วต้องสบายใจ การทำงานเป็นเจ้าของบริษัทจนกระทั่งเป็นภารโรงขึ้นอยู่กับธุรกิจของคุณต้องการอะไรในเวลานั้น 3. เพิ่มความเสี่ยงให้ทรัพย์สิน หลายคนที่เก็บหอมรอมริบจากการทำงานจนกระทั่งอายุ 50 ปีกว่าๆอาจจะยังไม่อยากสร้างความเสี่ยงให้กับทรัพย์สินของตัวเอง ดังนั้นต้องพิจารณาให้รอบคอบว่าจะใช้แหล่งเงินทุนจากที่ไหนบ้าง ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ 4. เป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต แม้คนวัย 55 ปี อาจอยากใช้เวลาว่างในการท่องเที่ยวพักผ่อนหรืออื่นๆ แต่เมื่อถ้าลงทุนในแฟรนไชส์แล้ว ก็ต้องเข้าใจการทำงานด้วยว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเองไปบ้างไม่มากก็น้อย 5. ต้องวางแผนเลิกทำงานด้วย ถือว่าข้อนี้สำคัญ เพราะเป็นสิ่งที่คนที่อายุ 55 ปี ต้องตัดสินใจว่าจะทำงานต่อไปอีกกี่ปี และจะทำอะไรเมื่อธุรกิจประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย แต่ไม่อยากทำงานต่อแล้ว ไม่ว่าจะขายหรือยกให้กับผู้สืบทอดตำแหน่งให้สืบสานต่อ ดังนั้นคุณควรที่จะคิดวางแผนนี้ไว้ล่วงหน้า สรุปว่าถ้าเกิดจะเลือกซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อน เราต้องการอะไรจากการเป็นเจ้าของธุรกิจ และวิเคราะห์ถึงโอกาสต่างๆ โดยละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าได้เลือกสิ่งที่มีความหมายสำหรับตัวคุณเอง และทั้งหมดก็เป็น 5 ข้อที่คนใกล้เกษียณอายุการทำงานจะต้องรับรู้ ก่อนตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์ไปประกอบธุรกิจ หากใครสามารถยอมรับเงื่อนไขที่อาจเกิดขึ้นหลังซื้อแฟรนไชส์ได้ เชื่อได้ว่าคนเหล่านี้คงทำงานหลังเกษียณอายุอย่างมีความสุข สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบ และสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ